อ่ารบกวน อ่าเอา อ่ารบกวนกัปตันปรับตรงนี้ความเร็วตรงนี้ไปเลขสองสามศูนย์ค่ะ ตัวเลย ไม่เป็นไรค่ะ สอง กลับนะคะ อ่ากด speed ตรงนี้นิดนึง โอเค ปรับ flap ตรงนี้ขึ้นบนสุดเลย โอเค อ่ากดหัวลงไปนิดนึงผลักหัวไปข้างหน้านิดนึงค่ะ ผลักหัวไปข้างหน้าอีกนะ โอเคผลักหัวไปข้างหน้าอีกค่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองบินรอบสนามบินดูนะ เดี๋ยวเราหาสะพานโกลเด้นเกตโอเค เห็นตรงนี้ไหมเห็นหน้าจอตรงนี้เห็น navigation display เนาะ เห็นเนาะ มันขยับใช่ไหม เดี๋ยวกัปตันค่อยๆเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ หมุนไปทางซ้าย ให้เส้นสีขาวตรงนี้เท่ากับเส้นสีชมพูเลยนะ อ่า เราจะไม่เลี้ยวเยอะ ให้เข้ามาหาตัวหน่อย เข้ามาหาตัวอีกนิดนึง อ่า ซ้ายเลยค่ะ Auto take off check ค่ะ Speed on pack on Gear up auto brake off flap up check off checklist completed โอเค ตอนนี้เราอยู่ความสูงมา สามพันสองร้อย นะ เดี๋ยวเราจะลงไปรักษาที่ความสูง สามพัน สามพัน อยู่ตรงนี้ กดหัวลงนิดนึง เลี้ยวไปด้วยนะคะ กดหัวลงอีกนิดนึงค่ะ โอเค อ่า เลี้ยวต่อเลยนะ เลี้ยวต่อเลยค่ะ เลี้ยวซ้าย ซ้ายเลยค่ะ ให้เส้นสีขาวตัวนี้ทับกับเส้นสีชมพูเลยนะ โอเค แล้วอย่างนี้เลยถูกต้องค่ะ เป็นไงคะรู้สึก คนที่ไม่ขับข้างในจะไม่รู้สึกว่ามันโยกอย่างนี้ แต่ว่าภาพข้างหลังก็ทำให้รู้สึกว่าเรามันเลี้ยวเหมือนกัน โอเค ตอนนี้เราเสียความสูงแล้ว เลี้ยวไปด้วย แล้วก็ดึงเข้ามาหาตัวนี้ด้วยนิดนึง ดึงเข้ามาหาตัวนี้นึงค่ะ ก็ซ้ายอีกนะ เลี้ยวซ้ายต่อเนื่องเลยนะ ซ้ายค่ะ ซ้าย โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ซ้ายต่อเลย ซ้ายต่อเลย โอเค ซ้ายต่อเลยนะ ผลักเกินใช่ไหม เราต้องผลักไปข้างหน้า แล้วก็ เลี้ยวไปด้วยถ้าความสูงเกินเราก็ผลักลงไป เพื่อให้เราลดระดับความสูงผลักลงไปอีกค่ะโอเคมากเกินไปละดึงเข้ามาหาตัวหน่อยไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะค่ะเดี๋ยวให้เครื่องเลี้ยวดูแล้วก็หาตัวความสูงดึงเข้ามาหาตัวนิดนึงลองดูข้างนอกเอาตกมากเกินไปละโอเค
เอียงแล้ว
ไปอย่างนี้ก่อนนะขวานิดนึงไปอย่างนี้ก่อนนะคะอ่ะไหนลองกดหัวลงนิดนึงสิกดหัวลงนิดนึงความสูงเกินอีกละมองทางด้านซ้ายเห็นสนามบินไหมเอ่ยเห็นเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปกันอย่างนี้ก่อนนะขวานิดนึงให้เส้นสีขาวแล้วก็เส้นสีชมพูนะกดหัวลงอีกค่ะตอนนี้ความสูงเราเกินมานะเอาพันหนึ่งพัน feet นะคะหนุนมองข้างหน้าเห็นสะพานโกลเด้นเกตไหมสีแดงๆตรงนู้นบินไปหาสะพานเลยนะกดหัวลงอีกค่ะตอนนี้ความสูงเกินแล้วนะคะกัปตันเดี๋ยวเราลองใช้ autopilot กันดีกว่าไหมถ้างั้นอ่ะกัปตันลองกดปุ่มนี้เลยโอเคแล้วลองปล่อยมือเลยนะเดี๋ยวเครื่องเราก็จะบินเองอัตโนมัติแล้ว
<laughs> บินเอง
แล้วเวลาเขาขับจริงเขากด โอเคเห็นไหมเครื่องเราค่อยๆเลี้ยวซ้ายใช่ไหมคะใช่ตอนนี้เครื่องเราก็ทำการเลี้ยวเองเห็นสะพานโกลเด้นเกตเนาะสีแดงตรงนู้นอ่าเดี๋ยวเราจะบินไปหาสะพานโอเคเดี๋ยวเรารอค่ะอ่าเครื่องเตือนคำว่า
Traffic, traffic,
traffic อยู่หน้าจอนี้เห็นไหม traffic ลองมองทางด้านขวาซิเราเห็นเครื่องบินมายังคะยังไม่มีเนาะ
traffic, traffic. Descend, crossing, traffic, descend, traffic.
อ่า
Clear of conflict.
อ่าลองมองสิ
Traffic, traffic,
เครื่องเตือน traffic เราเห็นไหมมันต้องอยู่ทางด้านขวาของเรานะ
traffic, traffic.
อาจจะอยู่สูงกว่าเพราะว่าเรามองไม่เห็นตรงนี้อ่าลองแป๊บนึงอ่า traffic หายไปแล้วไม่เป็นไรค่ะโอเคเราบินเองกันดีกว่ายกเลิก autopilot กดปุ่มนี้นะโอเคกัปตันลดความเร็วลงให้หน่อยค่ะเหลือสองร้อยสองศูนย์ศูนย์เลย
มันทำไมมันเพิ่มขึ้น
เอาไม่เป็นไรค่ะดูให้นะจะเป็นแบบนี้แหละนิดหน่อย
ของจริงจะเป็นแบบนี้ป่ะ
อันนี้มัน error ค่ะโอเคปรับ flap ไว้ที่เลขหนึ่งเลยโอเคกดหัวลงไปข้างหน้านิดนึงรอบนี้เราทำการลงจอดนะคะตัว
นี่ยิ่งเสียวอยู่เลย
auto brake ตัวนี้ทำหน้าที่เบรกที่ล้อของเราปรับไว้ประมาณเลขสามเลยหมุนทางขวาโอเคหนึ่งสองสามเรียบร้อย speed brake arm ตรงนี้นะอย่าลืมนะลงจอดแล้วเราจะเปิดห้ามเปิดบนอากาศเด็ดขาดลงจอดแล้วเราจะเปิดนะโอเคกัปตันคะ ค่อยๆเลี้ยวซ้ายหน่อยค่ะ ให้เส้นสีขาวทับกับเส้นสีชมพูเหมือนเดิม เลี้ยวเดี๋ยวพาเนาะ ให้คนสังเกตเลี้ยวแล้วเราจะเสียความสูงดังนั้นเราต้องดึงเข้าหาตัวด้วย ดึงไปด้วยเลี้ยวไปด้วย ดึงไว้อีกค่ะ
Maintain.
อ่าได้ยินเครื่องเตือน bank angle ไหมเราเลี้ยวมากเกินไปดังนั้นเราดูมุมที่เราเลี้ยวนิดนึง
ผู้โดยสารนั่งอยู่นี่สวดมนต์อย่างเดียวเลย
ดึงไว้นะคะ เราเสียความสูงงั้นเดี๋ยวเราจะไปชนเสานี้นะอ่าเลี้ยวขวานิดนึง ขวาออกนิดนึง ดึงไว้ก่อนนะ อ่าเลี้ยวต่อเลย อย่าให้เราเสียความสูงจนเกินไปนะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อย อ่า
Twenty-five hundred.
ซ้ายอีกนิดนึง มองทางด้านซ้ายเห็นสนามบินไหม เห็นเนาะ เดี๋ยวเราจะไปลงจอดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะลดความสูงลงอีก กัปตันลดความสูงหน่อยค่ะ เหลือพันห้าเดี๋ยวพี่ทำให้ อ่า ตรงนี้เหลือร้อยแปดสิบ อ่ามองขวาหน่อยเลี้ยวขวานิดนึง
ไม่รู้
เลี้ยวขวานิดนึงพี่ทำให้ นิดเดียวนะ อ่าปรับแฟลปไว้ที่เลขห้าให้หน่อยค่ะ โอเค ซ้ายนิดนึง ซ้ายนิดนึง เห็นสนามบินเนาะ นู่นซ้ายสุด เลี้ยวไปหาสนามบินเลยค่ะ ซ้ายเลย ดึงเข้าหาตัวไว้ด้วยนะ นิดหน่อย นิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ โอเค ซ้ายอีกค่ะ โอเค นู่นเห็นเนาะ เห็นไฟสีขาวตรงนั้นไหม เป็นจุดจุดจุดตรงนู้นอ่า ไปหาไฟนะ โอเค ขวานิดนึง ขวาไว้ก่อนนะ แบบนี้ไว้ก่อนนะ อ่า โอเค ขวาอีกนิดนึงค่ะ โอเค เห็นไฟเนาะ ไฟตรงนั้นเรียกว่าปาปี้นะคะ เป็นไฟตัวบอกแนวร่อนของเรา ดึงเข้าหาตัวนิดนึง ตอนนี้สองขาวสองแดงแล้ว ความสูงพอดีอย่าให้ต่ำไปกว่านี้นะ ซ้ายหน่อยค่ะ ซ้ายอีกค่ะ ซ้ายเลี้ยวซ้ายหน่อย เห็นสนามบินแล้วนะ ไปหาสนามบินเลย กดหัวลงนิดนึง กดหัวลงนิดนึง
ตรงอันนี้มันเป็นไฟอ่ะ
ใช่ ใช่ กดหัวลงค่ะ กดหัวลงค่ะ กดหัวลง อ่า เดี๋ยวพี่ช่วยลดความเร็วให้นะ
เรือไม่โดน
อะไรค่ะ เป็นนวลได้ดึงเข้าหาตัวหน่อย กดหัวลงอีกค่ะ เสียว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว กดหัวลงเลย
ไม่ผู้โดยสารเสียวกว่า
ดูเวียนหัว
กดหัวลงไว้นะ กดหัวลงไว้ค่ะ กดหัวลงไว้ อย่าเพิ่งดึงนะ
ถ้านั่งจริงนี่
ไฟสีขาวหมดเลย แสดงว่าเราสูงเกินไปนะ ตอนนี้อ่ะดึงเข้าหาตัวไว้ช้าๆนิดหน่อย ซ้ายนิดนึง ดึงเข้าหาตัวไว้อีก ซ้ายค่ะ
แล้วลงอันไหนฮะซ้ายขวา
อันซ้าย ดึงเข้าหาตัวหน่อยค่ะ ดึงมาอีก ซ้ายอีก ซ้ายอีก อ่า ขวาหน่อย
ดูหัวโมเด็ม
ขวาอีก
เฮ้ยทำอะไรกัน
ดึงเข้าหาตัวช้า
เย็นใจเย็นๆ
นักหนา
ๆดึงเข้าหาตัวช้า
ลูก
Three.
ๆ ช้าๆ
เครื่องบินมันเอียง
ซ้ายอีก
Two hundred.
เหยียบเท้าซ้ายนิดนึงค่ะ
มันอยู่นอกรันเวย์
อ่ะดึงเข้าหาตัวนิดเดียว
Forty, thirty, twenty, ten.
โอเคเอาซีคอนเตอร์ค่ะกัปตันเหยียบเท้าขวาหน่อย เหยียบเท้าขวาหน่อย อ่ะเท้าซ้ายอีกหน่อย เท้าซ้ายหน่อย โอเค นี่ถือว่าน้องเก่งนะคะ ปกติจะไม่ค่อยมีใครลงได้
ไม่ปกติมีร่วงไหมครับ
เครื่องนี้ค่ะ มีค่ะ เยอะเลยเพราะเครื่องนี้ยาก โอเค ดูตรงนี้นะอ่ะต่ำกว่าหกสิบละ
เอาแล้วทำไมมันเบี้ยวนะ
เก็บลง
ก็เขาบังคับเบี้ยวไง
เหยียบเท้าขวาหน่อย
จริงๆเบี้ยวตั้งแต่ landing แล้ว
โอเค
ในตอนตอนนี้ก็งี้
เรียบร้อยค่ะ
งี้ ไหลออกนอก